เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะอยู่ผม EasyGame ที วี นะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กับเกม FIFA Mobile อีกแล้วกลับมาอีกครั้งนะครับแล้ววันนี้เรามาจัด full team การ์ดเอ่อเขาเรียกว่าการ์ดอะไรวะ การ์ดม่วงไม่ใช่การ์ดการ์ดสีอะไรไม่รู้นะแต่ว่าเป็น มันเขียนว่าการเดินทางของฮีโร่ฮะ มันคือการ์ดอะไรไม่รู้ฮะรู้แค่ว่ามันคือการ์ดการเดินทางของฮีโร่ครับ เออคือมันเขียนอย่างเงี้ยเนาะเออกูว่าตามนั้นแหละนั่นแหละ เป็นปีแบบรวมการเดินทางของฮีโร่ที่งบราคาถูกๆนะครับ ตัวผู้เล่นที่ซื้อมา stat จะค่อนข้างน้อยครับแต่ว่าโกผมไม่ได้ซื้อนะผมขอใช้เป็นโยริสแล้วกันนะเพราะว่ากูหาซื้อโกไม่ได้หรือรู้สึกว่ามันจะกากหมดทุกตัวมีเหมือนไม่มีนะเพราะงั้นใช้โยริสไปแล้วกันฮะ ก็คร่าวๆมันได้แค่นี้นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งยังไม่ได้ตังค์มันยังไม่พอนะครับ ครับใช่ครับตังค์กูยังไม่พอครับ ก็หน้าตาทีมจะมีประมาณนี้ครับผม ดีกว่าอีกนะจริงๆเฮีย ผมเล่นแบบไม่จัดระดับแล้วกันนะครับ เกือบเฮียไม่ได้มันเกือบนิดนึงนิดนึง ฝั่งนู้นนี่มาครบแบบนี่มาดูทีมเรานี่ ไม่มีการไม่มีความหวือหวาอลังการนะกูเล่นด้วยกูเล่นด้วยความพยายามล้วนๆนะ เริ่มเกมเขี่ยบอลนะครับโมเลนติเนส โมเลนเดสชื่อเฮียสักอย่างโดโนแวนดึงเสื้อดึงเสื้อไอ้เฮียโดนยิงฮะโดนยิงฮะ เฮ้ย เอ้ยเอาคือเอายิงออกนึกว่าโดนแล้วยังอยู่ฮะ เอาชิบหายแล้วอ้าวอ้าวโอ้โหเฮียโดนดาวอีกจริงเลยส่งผิดมันผิดพลาดทางเทคนิคครับ
A few moments later.
ถึงก็ปาไปครึ่งชาติแล้วครับ ต่อวันครับค่อยๆเล่นนะทีมเราเล่นยากเกินนะอีกอย่างหนึ่งแผนมันไม่ใช่แผนสี่สามสามด้วยครับ เอาแล้วครับเอาแล้วฮะไปแล้วฮะเดโนแวนต้องดึงกลับโอ้โหเต็มเต็มนะไปไม่สู้ไม่ได้ครับเดี๋ยวไม่สู้ การจ่ายรู้ช่องฝั่งนี้ ทันไหมฮะไม่ทันนะเรียบร้อยฮะ แล้วโดนยิงอีกแล้วฮะ เต็มงี้ ไม่น่ารอดนะจริง ไอ้เหี้ยวิ่งตามไม่ทันฮะดู วิ่งไม่ทันนะไอ้เหี้ยตาตาใหม่ทันไหมตาใหม่ทันไหม
A few moments later.
ไม่เว้ยคือตาแรกอ่ะมันคือการวอร์มเว้ยมันต้องวอร์มว่าศัตรูแข็งแกร่งขนาดไหนเว้ยเนี่ยมือไอ้เหี้ยแล้วตานี้แม่งพอๆกับเมื่อกี้เลยแต่ เอง คือแต่ถ้ามึงแต่ถ้าทุกคนจะจับตามผมแล้วเล่นเล่นไม่ได้นี่คืออย่ามาว่ากันนะผมความคิดเห็นส่วนตัวคือ เหี้ยทีมมีมล้วนๆอ่ะกูเอามาทำมีมอย่างเดียวแหละ ให้มันสวยๆอย่างนั้นไม่มีอะไร เผื่อเล่นได้ไง ต้องดูต้องดูประกอบโอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย ทักษะ โอ้โหเราต้องเล่นทักษะ ไอ้เหี้ยแต่มึงสามดาวกันหมดเลยเหี้ยกูจะเล่นไงอ่ะ เอาที่สองอ่ะ เฮ้ย พักกีซองมาแล้วอ่ะไอ้เหี้ยตัวแบก เพชรเนโตมือพักกีซอง ไม่ได้ train ด้วยไอ้เหี้ยกูไม่ได้ train ด้วยเอากูได้ยิงติดไปทีอ่ะ ยิงซ้ำอีกทีนึงอ่ะไอ้เหี้ย กูเหลือเชื่อว่ะ ปักกูยิงเข้าไอ้เหี้ยกูดีใจตาแตกอ่ะ ไม่เป็นไรกูเด็กเอาทีมบีมาเหี้ยยิงเข้าลูกเดียวกูดีใจแล้วไอ้เหี้ย ฝั่งนู้นนี่คือแบบ โหดไอ้เหี้ยทีมอย่างโหด ถ้าแพ้ทีมกูนี่กูแบบกูดีใจเลย
Nope.
เออเออเออโอ้โหเหี้ยจ่ายจ่ายเหี้ยวะเนี่ย โอ้โหเบรกเหี้ยเบรกอย่าเบรกยึกดิ ส่งแล้ว เอ้ยได้อยู่เอาแล้วสัตว์เอาแล้วสัตว์ไปแล้วไปแล้ว ดึงดึงก่อนทีนึง ไม่ไอ้เหี้ยกูให้ตัวตัวโมเลนติเนสโอ้แม่งไม่ใช่เกินไอ้เหี้ย เกือบแล้วนิดเดียวเองกูจะได้ยิงเลยสัตว์ ใครอะดึงดึงดึงเมซี่ดึงเมซี่ดึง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 เออดึงไว้ อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันจะทะเลาะกันทำไมเออ โอ้โหจ่าย เชื่อ เฮ้ยมาเลนติเนสอะ มาเลนติเนสหมุนนะ จ่ายโดนแวนนะ โดนแวนกูจ่ายโดนแวนยังไงโดนแวนหลอกนี่หลอกหลอกโอ้ยเหี้ยตีขาลอยเลยสัตว์มึงเหี้ยตัวเหี้ยอะไรมันโคตรกากเลย เอาแล้วสัตว์ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเหี้ยนี่มึงวิ่งไม่ทันเขา คือมึงจ่ายก็เข้าแล้วนะถ้ามึงไม่จ่ายไง เฮ้ยมันมันดึงกลับหลังดึงกลับหลัง กูกูโดนแล้วไอ้เหี้ยกูโดนแล้วเรียบร้อยเฮ้ยไม่โดนไม่โดนเอ้ยไม่โดน เฮ้ยแล้วจ่ายเหี้ยอะไรอ่ะโอ้จ่ายเลยวะ มั่วซั่วไอ้สัตว์ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อย่าจ่ายมั่วอย่าจ่ายมั่วไอ้เหี้ยโดนโอ้โหมึงดูมันเตะขากูอาจารย์ เออ โอ้ข้างล่างทุบชิบหายเลยรำคาญมาก
Nope.
โอ้มันดักอ่ะเหี้ยไม่ทันละ อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย บอลก็ไม่ได้โอ้โดนยิงแล้ว โอ้เหือเต็มเลยเหี้ยซอน มันต้องแบบมีอัตราการต่อบอลสูงหน่อยเอาเหี้ยปักกี้สอง จ่าย จ่ายปักเอาแล้วไอ้เหี้ยมา มา เปิดมงเลย เปิด เปิดมงดิเอ้ยเหี้ยมึงมงตัวนู้นกูกูให้ตัวในมึงกูต้องเอานิ้วจิ้มแล้วละ เขาจะฉลาด เขาเลือกตัวไหนวะ ตัวแวนทักษะทักษะ หมุนที หลอกทีเล่นเช็คอะ เล่นเช็คอะ ปัดโค้งอะ มาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิเตะบอลออกมาทีนึงก็นี่นี่นี่เจโดนแวนน่ะแล้วโดนแวนน่ะด่ามันเยอะไปด่ามันเยอะมันผิวโชว์แล้วมันปั่นด้วยไอ้เหี้ยมาดิ มันผิวโชว์แล้วมันปั่นเนี่ยประเด็นเนี่ย ส่งกันตอนนั้นกูฉลาดพอ เออ เฮ้ยคืนก่อนเฮ้ยเอ้ยชนะไอ้เหี้ยสองลูกก็ถือว่ายังชนะ โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้กันนะครับสำหรับการเดินทางของฮีโร่เป็นปีที่แบบราคาถูกงบถูกๆก็ตัวละสองแสนตัวละแสนสองแสนเองนะไปหาซื้อกันได้ครับใครอยากใครอยากเล่นนะ ทีมมีมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ